และอายุที่เป็นของมนุษย์ด้วยถ้าเกิดในมนุษย์ก็ได้อายุมนุษย์ถ้าเกิดในเทวดาก็ได้อายุทิพย์ และพอผู้รับนั้นได้วรรณะ ก็ชื่อว่าเราผู้ให้เนี่ยเป็นคนให้วรรณะแก่เขา พระองค์เลยบอกว่าครั้นให้วรรณะแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะ ทั้งที่เป็นทิพย์และเป็นของมนุษย์
มันสวมปีนึงก็ย้ายบ้านไปเลย
ครั้นให้สุขแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสุข
ไทย
ทั้งที่เป็นทิพย์และเป็นของมนุษย์
จังหวัดอันนี้ไปที่ จังหวัดตาก อยู่ที่ชนะประโยชน์เขาจะ
เพราะพอเราให้อาหารเนี่ย ผู้รับก็ได้ความสุข
ไปอยู่เบิดบ้านเลยดิบ่ได้อยู่ผู้เดียวดิ
ผู้ให้ได้ส่วนแห่ง
กลับเด้กลับเบิดบ้านลูกหลานเอาไปนำ หมูหมาเป็ดไก่เอาไปขังไว้มันเบิด
ครั้นให้กำลังแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งกำลัง
เอาไปบ้านได้ได้จัดสรรให้เขาเจ้าอยู่ให้เขาเจ้าได้เฮ็ดกินตลอดไป
ทั้งที่ เป็นทิพย์ ทั้งที่เป็นของมนุษย์
อ้าว
ครั้นให้ปฏิภาณแล้ว